นะครับแต่ช่วยเขียนรายงานให้ผมด้วย ระบบนิเทศผมไม่เป็นห่วงว่าเขาจะลงไปนิเทศอย่างไร เพราะว่าผมให้นโยบายไปชัดเจน ว่าคุณภาพเรามี5เรื่องนะ คุณภาพเรามี5เรื่องนะ คุณจะไปนิเทศเรื่องคุณธรรมคุณก็ไป คุณจะไปนิเทศเรื่องผลสัมฤทธิ์คุณก็ไป จะไปนิเทศเรื่องศักยภาพก็ไปคุณภาพชีวิตก็ไปหรือนิเทศภายในก็ไป ไอ้ระบบประกันคุณภาพภายในก็ไป นะฮะ เพราะฉะนั้นเรามีคำว่า5คุณภาพแล้วเนี่ย ศึกษานิเทศเขาก็จะเลือกไปของเขา นะฮะเขาจะเลือกไปของเขา ระบบส่งเสริมก็กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษามีมากมายหลายเรื่องเหลือเกิน โดยเฉพาะกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนผมให้ความสำคัญมาก กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารียุวกาชาด นะครับลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดเพราะว่าผมชอบมาตั้งแต่สมัยเป็นศึกษานิเทศแล้ว ตอนเป็นศึกษานิเทศก็ได้3ท่อน3ท่อนตั้งแต่ปี27แล้วก็เพิ่งมาได้4ท่อนตรงนี้ตอนเป็นผอ.เขต ก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะฮะ ระบบ ส่งเสริม จุดที่ผมให้ความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ต้องทำควบคู่ไปกับโรงเรียนวิถีพุทธ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คุณธรรมกับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปด้วยกันได้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือคุณธรรมกับ คุณธรรมก็คือธรรมชาติ นะฮะ ระบบติดตามประเมินผลกตปนผมนี่แหละ ทำเป็นระบบเลยตั้งแต่เขตไปศูนย์ไปโรงเรียน ครบถ้วน นะฮะเพราะฉะนั้น5ระบบของเราก็มี5ระบบนี้ แล้วระบบที่ให้ความสำคัญถ้าเราจะเล่นเรื่องผลสัมฤทธิ์ก็ระบบข้อมูลสารสนเทศนี่ต้องแม่น นะระบบสารสนเทศนี่ต้องแม่น5เครือข่าย เครือข่ายแรกก็คือเครือข่ายกตปน เครือข่ายศึกษานิเทศเครือข่ายศูนย์พัฒนาและมาตรฐานการศึกษาเครือข่ายผู้บริหารเครือข่ายครูวิชาการ อยากจะนำเสนอเรื่องครูวิชาการสักหน่อย นะครูวิชาการ เขาตั้งขึ้นมาเป็นชมรมก่อนที่ผมจะไปเป็นผอ.เขต แต่มันยังไม่เข้มแข็งเท่าไหร่ พอไปปุ๊บผมก็ไปให้ความสำคัญเขา ไปท้าทายเขา ให้เขาอาสา เข้ามาช่วยงานเขต มีอะไรออกคำสั่งให้เขาทุกเรื่อง ให้เขามาช่วย เวลาผมจะจัดงานอะไรใหญ่ๆเนี่ยเครือข่ายครูวิชาการเนี่ยช่วยผมได้เยอะเลย ทำ VTR ก็ใช้ครูเครือข่ายไม่ต้องไปจ้างเขาเลย ทำไวนิว ออกแบบไวนิวออกแบบไปนู่นออกแบบไปนี่ครูเครือข่ายทำหมดเลยสน.องอาจเป็นประธานชมรมครูเครือข่ายวิชาการเป็นมาตั้งแต่เป็นครูแล้ว ผมไปก็สอบศึกษานิเทศได้พอดี ตอนนี้ทำงานหนักมากสน.องอาจเก่งมากตอนนี้ นะ เครือข่ายผู้บริหารก็ตามความสมัครใจมาช่วยผมทำงานวิชาการ สมัครเข้ามา มาช่วยกัน นะฮะเครือข่ายศึกษานิเทศนี่ต้องบังคับสักหน่อย นะว่าต้องเป็นเครือข่ายกัน นะฮะแล้วก็มีครูวิชาการเป็นเครือข่าย5เครือข่ายความร่วมมือ5เครือข่ายแห่งการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะครับ5เป้าหมายมาตรฐานสากล เป็นเลิศทางวิชาการสื่อสารสองภาษาล้ำหน้าทางความคิดผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคม ก็ ผมให้ทำตัวชี้วัดมาหมดแล้ว ว่าเป็นเลิศทางวิชาการตัวชี้วัดมีอะไรบ้าง เอาไปให้กตปนลงไป ติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศ ลงไปตามนี้5เรื่องนี่แหละ ไปดูตามเป้าหมายว่าได้ไหม ใครสูงใครต่ำกว่าเป้าหมาย นะครับ กลับไปโรงเรียนตั้งหลักให้ได้ จุดเริ่มต้นของเรา เริ่มต้นจาก4คำถามนี้ เราต้องการไปสู่จุดไหน เราต้องการไปสู่จุดไหน แล้วปัจจุบันเราอยู่ณที่ไหน ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ตรงไหน เราจะไปสู่จุดนั้นได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุด ซึ่งเราจะต้องไปปฏิบัติก็คือ เราจะต้องทำหรือปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อให้ไปถึงจุดนั้น Re-engineering นี่แหละมันเป็นตัว สร้างปัญหาให้เรามากถ้าเราจะปรับไปโน่นพัฒนาไอ้นี่จะทำไอ้นู่นทำไอ้นี่เนี่ย ตัวเนี้ยสำคัญที่สุด พันธกิจต้องชัดเจน ภารกิจงานพันธกิจงานภารกิจงานที่กำหนดขึ้นร่วมกันกำหนด แล้วบอกว่ามันเป็นพันธกิจที่เราจะต้องทำร่วมกัน ภารกิจที่เราคิดร่วมกัน ว่ามันมีงานอะไรบ้าง แล้วมากำหนดเป็นพันธกิจที่เราจะต้องทำร่วมกัน เราให้คำมั่นสัญญากันว่าเราจะทำร่วมกัน5เครือข่ายร่วมกันขับเคลื่อน12พันธกิจ ทำอะไรบ้างล่ะ เราทำ MOU กันเลย ว่าเราจะทำ12พันธกิจ เริ่มแรก เราวัดก่อนเลย วัดความรู้พื้นฐานนักเรียนทุกคนเลย วัดความรู้พื้นฐานนักเรียนทุกคนเลยป.3 ป.6 ม.3 ม.6 ป.2 ป.5 ม.2 ม.5 วัดหมดเลย เต็มพื้นที่ แล้วให้แต่ละโรงเรียนแบ่งนักเรียนเอาหยาบหยาบ อ่อนปานกลาง ดี แค่นี้พอ อ่อนปานกลางแล้วก็เก่ง แบ่งเป็น3กลุ่มแต่ไม่แยกเรียนนะไม่ได้แยกเรียนแต่ให้รู้ข้อมูล ให้รู้ว่าคือเด็กชายอะไรเด็กหญิงอะไร ห้องนี้จำนวนเท่าไหร่ ในกลุ่มสาระอะไร อันที่ยังทำไม่เต็ม 100% ก็คือให้รู้ว่ากลุ่มสาระอะไรแล้วมาตรฐานอะไรตัวชี้วัดอะไรที่อ่อน ยังไม่ได้ครบทุกโรงเรียนบอกกันตามตรงว่ายังไม่ได้ครบทุกโรงเรียนคุณครูเรายังทำไม่ได้ นะฮะคุณครูยังทำไม่ได้ถ้าคุณครูยังทำไม่ได้ศึกษานิเทศก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเราก็ต้องเอาข้อมูลของโรงเรียนมาประมวลผล แต่ส่วนใหญ่ประมาณ 70% ทำได้ เราก็สามารถเอาเป็นกลุ่มตัวอย่างพอได้อยู่ นะฮะ เราต้องรู้ ว่าพื้นฐานของนักเรียนเราแต่ละกลุ่มสาระแต่ละคนเนี่ย ขนาดไหนเพราะว่าเรามีคลังข้อสอบอยู่แล้ว เราวัดได้ นะฮะเราวัดได้ ไม่ได้เอาใส่ เข้ามาใน PowerPoint อยู่ในเครื่อง ผมจะมีข้อมูลทั้งหมดเลยว่า นักเรียนที่อ่อนชั้นป .3 เนี่ย นักเรียนหญิงเนี่ยกี่คนนักเรียนชายกี่คน รวมแล้วกี่คนในกลุ่มสาระนี้ จากนักเรียนทั้งหมดกี่คนผอ.เขตมี เอารู้ว่าในระดับเขตรู้กี่คนก็พอไม่ต้องรู้ชื่อก็ได้ นะไม่ต้องรู้ชื่อก็ได้ อีกส่วนหนึ่งที่เราทำก็คืออ่านคล่องเขียนคล่อง คิดเลขเร็ว อันนี้เนี่ยผมให้ความสำคัญมาก ผมได้ศึกษานิเทศใหม่มา2 คน ศึกษานิเทศเก่าที่ทำงานแล้วยังไม่ work พอ ผมมอบงาน3เรื่องนี้ให้ศึกษานิเทศใหม่ทำ3เรื่องนี้คุณทำ3เรื่องนี้พอ นอกนั้นคุณไม่ต้องไปยุ่งกับเขา คนเดิมก็รับผิดชอบกลุ่มภาษาไทยไป คนใหม่ผมให้มารับผิดชอบ2 คนเลยช่วยกัน2 คนคนรวมหัวเลยช่วยกัน อ่านคล่องเขียนคล่องคิดคำนวณผมเอาแค่อ่านได้เขียนได้คิดคำนวณได้พอ นะฮะอ่านได้เขียนได้คิดคำนวณได้ก็พอ ส่วนอ่านคล่องเขียนคล่องคิดเลขเร็วเนี่ย ผมบอกว่ามีงบประมาณให้ส่วนหนึ่ง ลองไปคิดโครงการมาให้หน่อยสิ เขาก็คิดโครงการนี้มา2 ปีแล้ว ทำมา2 ปีแล้ว ให้นักเรียนสมัคร ให้นักเรียนสมัคร ใครอยากจะอ่านคล่องก็สมัครเข้ามา ใครอยากจะเขียนคล่องก็สมัครเข้ามาใครอยากคิดเลขเร็วก็สมัครเข้ามา ถ้าผ่านเกณฑ์ของเราก็ได้ทุนการศึกษาไป เสียค่าสมัครคนละ25 บาท นี่เป็นภาคปฏิบัติ เสียค่าสมัครคนละ25 บาท ครั้งหลังสุดที่เราจัดนี้สมัครกันถึง 9,000 กว่าคน มีเขตอื่นผสมเข้ามาอยู่บ้างกันแต่ไม่มากเท่าไหร่ พวกเราได้ตังค์เยอะเลย บางคนท่านรองบางท่านก็มากระซิบกับผมท่าน เขาจะร้องเรียนเราหรือเปล่าเราเก็บเงินนักเรียนเขาจะร้องเราไหมเขาจะร้องเราไหม ผมบอกทำแล้วอย่ากลัว ไม่ต้องกลัวเราทำเพื่อเด็ก นะ ในที่สุดถ้าใครสอบได้ถึง80 คะแนนในคะแนนเต็ม100 เราก็จะคืนกลับให้1,000 บาท เราคืนกลับให้1,000 บาทเงินเราได้แสนสองแสนสามแสนเลย เราคืนกลับให้1,000 บาท ในที่สุดเราก็ขาดทุน <laughs> ในที่สุดเราก็ขาดทุนครับ เพราะเด็กนะอ่านคล่องเขียนคล่องคิดเลขเร็วมันทำได้เกิน80ในที่สุดเราขาดทุน ปี52เราได้กำไร แต่ได้กำไรผมก็ไม่เอา ผมให้เอามาหาร แล้วก็กลับคืนไปให้นักเรียนรู้สึกจะได้คนละ250 บาท งานวันครูเราก็เชิญท่านเสน่ห์ มามอบเกียรติบัตร มอบเหรียญแล้วก็มอบเงินคืนให้250 บาทเอาเงินกลับคืนไป แต่ที่ไหนได้
ไม่มีกิจกรรมสร้างสรรค์
สน.สำราญวิ่งมากระหืดกระหอบมาบอกผมบอกว่า ท่าน